สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาท้าบูมมี่นะคะทาแป้งนะคะน,น้องบูมมี่ก็รับคาท้ากับน้องปิงแล้วนะคะว่าจะรับคาททาก,การทาแป้งเย็นของทเวลพัทนะคะแล้วก็จะโดยรอบเจเจหนึ่งรอบนะคะวันนี้ปิงก็จะเป็นคนทาให้เองนะคะจัดมาเลยนะคะหนักๆ เต้นๆแล้วก็จะทาน้องบูมนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องบูมเต้นเป็นจังหวะนะคะรอตลาดนะคะเจเจนะคะไม่กูมั้งไปไหนไปถามเพราะมึงเล่าคันท้ากูแล้วนะคะมาแล้วพี่สอนหนูกำลังอัดคลิปอยู่ นี่นะคะก็ถือว่าจำนวนเยอะมากอยู่นะไปเออสวยมากน้องบุ๋มวันนี้มีอะไรจะพูดไก่เอฟซีไหมคะทำเพื่อเอฟซีค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะปีนี้ท้ามาบุ๋มมีจะไท้ค่ะเออเพราะจะตายแล้วตั๋วขนม๋ยนะหัวหัวไว้กำลังใจเออหัว กูไม่รอพี่สอนแล้วเตวตัวละคะหนึ่งตอง้ำเอาบูมเอาแปนเลยบูมเอาอีเกนวเอเอสวยได้เวลาเดินแล้วถึงตาฉันแล้วเออได้เวลาเดินแล้วอถึงเวลาเดินค่ะ เทาไรม่รู้วาคำถามรับคำถามดูัคำามเออรับคำถามมเย รอบรอบเลยลงมาเล้แล้วเออเออทำท่านแล้วไม่มีน้องแป้นเลยก็ไม่รู้เออไม่อายเออไปนะคะเราก็ตามสังเกตจากสายตาคนมองนะคะเออ ตาน่องบูมมาเลยค่ะเออตามาเลยนะสวยดิค่ะสวยค่ะเข้าแบบนี้เออเราสวยปะเออพี่ดาบอกว่าสวยแล้วจ้า พูดพูดสวยมากเลยอ่ะสวยมากเออไม่ลงดูเลยไม่ลงกินเถอเออแม่มายี่ไหนแม่มาเออแม่มาเต๊กนุ๊สวยไหมไม่สวยเลยเอาแร้วิสวยแม่ยังกระลาจากเราโอ๊ยตัวอะไรไม่รู้นั่งรับคำถาโอ๊ยมึงยังจะแวะกินยังกี่บลม กินได้ขอให้กินอืมไม่ทาปากแดงเลยนะอร่อยมากเออน้าพี่บัว์สีเอพี่บัวสีทาเล็บทาให้มันเลยทาปากเร็วไม่ทาปากแดงแค่ครึ่งเดียวเนี่ยแค่ต้องทานะจรองจริงเออฝั่งซิกบ้างใกล้ครบรอบละดันเอ็กดันไปเดันซิกซ์สวยอ่ะ ออยังยังไม่ดรอบหรอกดนเอ็ด X พอบนี้ด้ดยตามบุมนมนนี่นะคะดอนองไปเลยพูดสวยไม่สวยพูดเออวสวยมากเออพะยะายามสวยมากามมามปิงลี่ท้ามาบุมิกจัดทายหนึ่งรอบเจเจสวยไม่สวยพูดเออ <laughs> ถึงร้านแล้วค่ะหนึ่รอบเจเจบิงมีถามอ่ะบ no ุ๊บ <No no no ี้จัดให้ค่ะอได้แ sì ล้วก็ทำสำเร็จนะคะทำไมเพื่อเฮียอะไรก็ไม่ค่อใจังเฮียอะไรถามดอยเพื่ออะไรผู้ชายก็เยอะเพื่ออะไรเออเงินกูได้มาถามไม่ได้สักบาทถูกต้อง ชอบน้องบูมไลค์กันเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะ V วีเอ <V. S 1> เอไปมากบ๊ายบายค่ะ